เธอเดี๋ยวทำของเขาเลิกสีเขาแบ่งใส่ถ้วยไปแล้วนะเดี๋ยวใครลงไปใช้
ขอโทษครับทำกิจกรรมอะไรกันครับ ทำกิจกรรมอะไรกันอยู่ครับ โอเค ธูปนะครับ โอเคครับ ใช่ครับ วิทยากรไหนเอ่ย อ๋อโอเค อธิบายหน่อยซิเป็นไงมั่ง
ธูปกันยุง
เราเป็นธูปเจ็ดสีนะครับ ไปมีวันจันทร์อะไรเงี้ยตามสีเลยนะครับ แล้วธูปเนี่ยก็สามารถจุดเอาไว้กันยุงได้ด้วยนะครับ เราต้องการอะไรก็ทำตามนั้นได้เลยนะครับผม
อยากได้สีอะไร โอ้ยอีนี่ มันนี่เนาะ
พี่พร พี่พร หนึ่งสอง โอเค
เฮ้ยใครบังไฟวะ